กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับท่านใดที่ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ อาจจะมีงบประมาณไม่เยอะเท่าไหร่ในการผ่อนต่อเดือน แต่อยากได้ สี่ ประตูตัวยกสูงนะครับ มาเดี๋ยววันนี้พามาดูเจ้าคันนี้ครับครับคุณผู้ชมนะหลายๆท่านก็ต้องผ่านหูผ่านตาอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นเกรดตัว แอล ดี เอ ราคานะครับ แปดแสนสี่หมื่น บาท มีสี่สีให้เลือกนะ มีสีขาวมุก สีบรอนซ์เงิน สีเทา แล้วก็สีดำ ถ้าสีขาวมุกบวกเพิ่ม เจ็ดพัน เป็น แปดแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน ก็ก่อนที่เราเนี่ยจะมาจับจองมาเสียเงินซื้อรถเจ้าคันนี้นะฮะ เดี๋ยวเราต้องไปดูกันก่อนนะครับว่ารถมันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเพื่อซื้อไป เอ๊ะ ทำไม เออมันไม่มีอันนู้นอันนี้ เดี๋ยวจะไม่ถูกใจ แต่พอมาดูแล้ว เออ มันตรงสเปคที่เราอยากได้พอดี ก็ค่อยจองกันนะครับ เดี๋ยวเซลต้นพาไปดูวันนี้นะครับ ที่โชว์ตัวอยู่เป็นสีบรอนซ์เงิน ต้องบอกว่าสีบรอนซ์เงินสีใหม่เนี่ยได้รับความนิยมไม่ว่าจะเป็นรถปิกอัพรถเก๋ง เดี๋ยวไปดูกันว่าพอมาเป็นรถปิกอัพสี่ประตูแล้วจะเป็นยังไงไปครับ นี่เลยครับคุณผู้ชมนะ ก็เป็นสีบรอนซ์เงินต้องบอกว่าคันนี้มีการตกแต่งแบบพร้อมใช้งานในชุดของแถมที่เราแถมให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว ช่วงนี้รีโนเวทโชว์รูมอาจจะได้ยินเสียงแยกนิดนึงนะคุณผู้ชมขออภัยมันหาที่รีวิวเงียบๆไม่ได้จริงๆนะครับ โลโก้อีซูซุชุบโครเมียมครับ กระจังหน้าด้านบนสีเทาด้านล่างโครเมียม แล้วก็ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะนะ ฉะนั้นผมบอกเลยว่าถ้าพูดถึงเรื่องความหล่อความสวยนะ ผมบอกว่าคันนี้ไม่แพ้ตัวท็อปเลย นะครับ มีไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่าง ไฟตัดหมอกมาด้วยกันเป็นแนวตั้งนะฮะสำหรับดีไซน์ตัวยกสูงแบบนี้นะครับ ดูด้านหน้าครับ สวยๆเลยนะฮะ ไม่ต้องไปตกแต่งไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรอีกแล้วนะครับ ตัวล้อนะครับ แม็กเป็นขอบ สิบเจ็ด นะ ใบพัดนะฮะ หกก้าน ยาง Bridgestone นะครับ แล้วก็เบอร์นี้เป็นบางเบอร์ สองห้าห้า หกห้า สิบเจ็ด คุณผู้ชมรู้ไหม ระบบเบรกของเจ้าตัว แอล ดี เอ นะครับ เขาเป็นดิสเบรกหน้า เป็นดัมเบรกหลัง แต่ดิสเบรกหน้าเนี่ยเขาก็มีพวก เอ บี เอส พวกกระจายแรงดันน้ำมันเบรกเพิ่มแรงดันน้ำมันเบรกมาให้หมดเรียบร้อยอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้น เวลาเดินทางขับรถเร็วในการเบรกก็มั่นใจนะครับ แต่ยังไงก็อยู่ในความระมัดระวังด้วยนะครับ นี่ นะครับ ปีกนกอิสระสองชั้นให้ความนุ่มนวล นะครับ บันไดข้างรุ่นนี้มีมาให้เรียบร้อยนะครับ โลโก้ Highlander เป็นแบบ สาม ดี แล้วก็ดู คันนี้นะ พอตกแต่งเรียบร้อยแล้ว พร้อมใช้งานแล้วเนี่ย ก็ดูสวยเลย เห็นไหมติดจานรองมือเปิดติด ฟิล์มติดกันสาดให้เรียบร้อยหมดที่เป็นอุปกรณ์พื้นฐาน กระบะ liner ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ โดยหูยึดเอาไว้ผูกเชือกใส่ของเนี่ยจะมีให้ฝั่งละสองตัว นะครับ มีให้ฝั่งละสองตัวนะครับ คุณผู้ชม กระจกไร้ฝ้ามีมาให้นะครับ คุณผู้ชมนะ อันนี้ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ กันชนท้าย built-in แล้วก็นี่ มีกล้องมองหลังมาให้ ซึ่งถ้าพูดถึงภายนอกนะคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างเรื่องแหนบสามแผ่นของช่วงล่าง หรือปีกนกอิสระสองชั้นเนี่ย ตั้งแต่ตัวนี้ขึ้นไปไปยันตัวท็อปเขาให้ออปชันมาเหมือนกันนะครับ ไฟหน้าไฟท้ายก็ได้เป็นโปรเจคเตอร์ได้เป็น แอล อี ดี เรียบร้อย ฉะนั้นผมคิดว่าในเรื่องของความสวย นะฮะ ก็ไม่ได้ต่างอะไรกับเกรดตัวอื่นเลย นะครับ เพราะว่า กระจังหน้าไฟหน้าไฟท้ายทุกอย่างเหมือนกัน มือเปิดอย่างเงี้ยก็เป็นโครเมียมมาให้แล้วนะครับ ส่วนด้านหลัง อ้าว รถล็อก <laughs> เดี๋ยวกุญแจก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ กุญแจก็จะมาสองดอกแบบนี้นะ คุณผู้ชมวันรับรถได้ได้ได้แค่นี้นะสำหรับกุญแจที่ใช้กับตัวรถนะ แต่ถ้าท่านติดอุปกรณ์เสริมอย่างเช่นล็อกเบรกล็อกคลัตช์ล็อกยางไหลก็อาจจะมีกุญแจเพิ่ม แต่ว่ากุญแจสำหรับตัวรถที่ทางโรงงานผลิตมีมาให้มีมาให้สองดอกแบบนี้ อ่ะ เปิดเลย มาเดี๋ยวเรามาดูที่ภายในกัน ชุดยางรองเท้านะครับ ของแท้ติดตัวรถมานะครับ ได้มาเรียบร้อย เบาะเป็นเบาะผ้านะครับ ดูลวดลายการเดินได้ครับ สวยงามไหม นะครับ สวยงามทันสมัยนะครับ คุณผู้ชม ตัวแผงประตูเนี่ย เวลาเดินทางไกลเนี่ย ผมคิดว่าหลายๆท่านจะชอบนะ เอาแขนด้าน ขวามาวางสำหรับคนขับนะ เอาศอกวางนะครับ ซึ่งรุ่นนี้เขาก็มีบุนุ่มหุ้มผ้ากำมะหยี่มาให้ จะได้สบายๆ เวลาเท้าแขน กระจกไฟฟ้าขึ้นลงสี่บานนะครับ แล้วก็ล็อกปลดล็อกประตูเป็นเซ็นทรัลล็อกนะครับ มีกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าได้ ขวดน้ำ โอ้โห บอกเลยว่าช่องใหญ่มากนะ อันนี้ใส่ได้ลิตรนึงอ่ะ คือแบบเดินทางไกลนี่ยาวๆเลยนะฮะ ไฟหน้านะครับ โปรเจคเตอร์แบบนี้ของ อีซูซุเองปรับสูงต่ำได้นะครับ มีที่วางแก้วน้ำสองฝั่งซ้ายขวานะครับ ช่องแอร์ด้านหน้าจะมีทั้งหมดสี่ช่องนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เห็นไหม จะมีทั้งหมดสี่ช่องนะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อ่า เวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็จะมีจอพร้อมกล้องถอยมาให้ มีเส้นกะระยะมาให้นะครับ เส้นเขียวก็ปลอดภัย เส้นสีแดงก็อ่าเริ่มใกล้ระยะอันตรายแล้ว นะครับ ก็มีมาให้เรียบร้อยหมด ส่วนคันนี้นะครับคุณผู้ชมเป็นเกียร์ธรรมดาเหมือนที่เซลต้นบอกเลย แต่ถ้าสมมุติเป็นเกียร์ออโต้นะ ราคาจะแพงกว่าเกียร์ธรรมดาอยู่ สามหมื่นห้าพัน บาท นะครับ ก็อยู่ที่ท่านจะเลือกซื้อแล้วแหละว่าอยากได้เกียร์อะไรนะครับ ฟังก์ชันวิทยุที่พวงมาลัยเอาไว้เลื่อนเพลงเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนโหมดนะครับก็มีมาให้นะครับเรียบร้อยทั้งหมดแล้วก็ระบบแอร์เป็นปุ่มหมุนใช้งานง่ายนะฮะปุ่มหมุนใช้งานง่ายมากก็เย็นสบายนะครับส่วนด้านหลัง นะครับด้านหลังเบาะเนี่ยจะเป็นลวดลายเดียวกับด้านหน้าซึ่งตัวเบาะสามารถพับข้างบนลงมาได้พับข้างล่างเนี่ยขึ้นไปได้ นะครับมีช่องสำหรับเสียบชาร์จ ไฟโทรศัพท์ ยู เอส บี นะครับแล้วก็นี่ สำหรับใครที่เป็น นั่งข้างหลังนะครับก็สามารถที่จะดึงตรงนี้ลงมาวางแก้วนงแก้วน้ำได้ นะครับ ก็ครบครันในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกในการใช้งาน นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านนู้นต้องบอกว่ามุมด้านนู้นเนี่ยหลายๆคนน้อยมากที่จะได้เห็นเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะพามาทางด้านขวาเป็นหลักใช่ไหม มาเดี๋ยวมาดูด้านนี้ครับ นี่ ด้านนี้ก็มีบุนุ่มให้เหมือนกันวางขวดน้ำขวดลิตรเหมือนกัน นะครับแล้วก็มีเก๊ะใส่ของนี่ครับ นี่ เห็นไหม ช่องอเนกประสงค์เยอะนะครับใส่ของเยอะตรงกลางก็มีอีกนะ นะครับตรงกลางก็มี นะครับ ตัวนี้เป็นตัวสามารถไขเปิดปิดถุงลมนิรภัยฝั่งคนนั่งคนเนี้ย นะครับไม่ให้ทำงานได้ นะครับโดยสถานะเขาจะโชว์อยู่ตรงนี้ว่า on หรือ off นะครับก็อยู่ที่เราจะเลือกเปิดหรือปิดแต่ปิดเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะปิดในกรณีที่มีคาร์ซีทมีเด็กนั่ง นะครับ เบรกมือนะครับอยู่ตำแหน่งตรงนี้ วางขวดน้ำตรงนี้ได้อีกสองขวดนะครับ นะ ส่วนแถวหลัง นะครับเมื่อกี้พาไปดูแล้วแต่มีสิ่งหนึ่งอย่าไปตกใจเวลาซื้อรถไปแล้วนะครับสำหรับกล่องเครื่องมือ นะครับเดี๋ยวผมให้ดูกล่องเครื่องมือเขาจะไม่ได้อยู่ข้างล่างนะครับแต่ข้างล่างเนี่ยมีกล่องใส่ของได้แต่เครื่องมือเนี่ยตอนนี้ถ้าเป็นสี่ประตูเขาจะมามาอยู่ด้านหลังตัวพนักพิงเบาะแบบนี้ นะครับคุณผู้ชมก็ประมาณนี้สำหรับเกรด Lda นะครับ เผื่อท่านใดสนใจนะครับก็มารับรถเดี๋ยวผูกโบให้แบบนี้เลย <laughs> นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าละกันสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ